อยู่นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากทั้งคืนเลยนะครับทำให้น้ำป่าจากดอยสุเทพนะครับไหลหลากลงมาตามลำห้วยและก็ท่อระบายน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมขังบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและก็ถนนสิรินธรในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับโดยล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ประกาศเตือนภัยให้ระวังน้ำป่าไหลหลากครับ นี่นะฮะแม่ ถนนนะไม่ใช่คลองนะคุณสมกุล
โอ้โห คิดว่าเป็นคลองไปแล้วค่ะตอนนี้
บางคนนี่บอกว่าต้องขับเรือไปทำงานละ <laughs> ช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่ฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับทำให้น้ำป่าบนดอยสุเทพไหลหลากมาตามลำห้วยลงสู่คลองระบายน้ำในตัวเมืองทำให้เอ่อล้นเข้าท่วม
ค่ะ
บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโดยออกมาจากท่อระบายน้ำแล้วก็คูคลองครับขังบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำและผิวการจราจรในถนนย่านสิรินธรในตัวเมืองเชียงใหม่ชาวบ้านนะครับก็ต้องขนของไว้บนที่สูงและก็นำรถยนต์นะครับไปจอดไว้บนถนนประชาชนต้องขับขี่รถลุยน้ำออกไปทำงานหรือว่าไปทำธุระขณะที่ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับยังคงล้นท่อระบายน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนบริเวณใกล้กับสี่แยกขวงสิงห์ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำประมาณ 20 ครอบครัว รวมทั้งพื้นผิวการจราจรนะครับที่บริเวณสี่แยกขวงสิงห์ขาออกระดับน้ำท่วมขังสูงประมาณ 15 เซนติเมตร โดยน้ำยังคงรอการระบายครับโดยล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เร่งนำเครื่องสูบน้ำมาระบายน้ำออกนะครับหากว่าฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีกนะฮะระดับน้ำก็จะค่อยลดลงนะฮะแล้วก็ขับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งครั้งนี้ครับเป็นรอบที่ 6 แล้วของฤดูฝนปีนี้ครับแต่ปริมาณน้ำยังคงน้อยกว่า 3 วันก่อนครับ
ขณะที่นายสายรุ้งกลุ่นเขียวผู้อำนวยการส่วนอุทกวิทยาที่1เชียงใหม่ประกาศแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าพบว่าที่บ้านดอยปุยเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพเช้าวันนี้เวลา 7:25 น.มีปริมาณน้ำฝนสะสม 12 ชั่วโมงมากถึง 84 มิลลิเมตรค่ะและน้ำจากบนดอยก็จะไหลลงมาสู่ตัวเมืองอาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่งบริเวณตัวเมืองเชียงใหม่และสภาพอากาศบนดอยพบว่ายังมีเมฆฝนปกคลุมและฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ